สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ วันวาเลนไทน์ครับ ขอส่งความปรารถนาดี ความหวังดีมายังพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขกับวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์วันนี้ครับ คลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ เกือบ3 ทุ่มครับ พูดคุยกับพี่น้องอสม 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ครับ ก่อนที่จะรับเงินค่าบริการนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงเงินค่าบริการก็จะเข้าแล้วนะครับ เลย6 ทุ่มของคืนวันนี้ไปประมาณสัก2 ชั่วโมงเศษๆ ตี 2เศษๆเงินก็น่าจะเข้าแล้ว อันนี้ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามปกติ ระบบโอนไม่มีการขัดข้องนะครับ หลังจากนั้นประมาณตี 3เศษๆก็จะมีการหักฌกสอสม ค่ำคืนวันนี้ 14 กุมภาพันธ์ก็มาพูดคุยกันก่อนรับเงินค่าบริการนะครับ สำหรับการเลื่อนจ่ายค่าบริการอสมครับไม่ใช่เดือนนี้นะครับ หลายคนอาจจะงง คือตอนนี้ยังไม่ได้เลื่อน แต่ คาดว่าจะเลื่อนแน่นอน เดือนเมษายนนะครับ กรมบัญชีกลางวางระบบไว้ว่าในเดือนเมษายนนี่ วันโอนค่าบริการให้กับพี่น้องอสมนี่คือวันที่ 12 เมษายน 2567 โดยปกติการโอนค่าบริการจะโอนทุกวันที่ 15 ของเดือน แต่ว่าวันที่ 15 เดือนใดเป็นวันหยุดเขาก็เลื่อนเข้ามาโอนวันทำการก่อนวันที่ 15 เดิมเดือนเมษายนนี่วันที่ 13 14 15 16 หยุดสงกรานต์ วันที่ 12 วันศุกร์ที่ 12เนี่ยยังเป็นวันทำการอยู่ กำหนดเดิมกรมบัญชีกลางจะโอนค่าบริการในเดือนเมษายนนี่ 12 เมษายน แต่เนื่องจากเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ให้ วันที่ 12 เมษายน 2567 เป็นวันหยุดกรณีพิเศษเพิ่มขึ้นอีก1วัน ก็ทำให้วันที่ 12 เมษายนกลายเป็นวันหยุดราชการนะครับ ทีนี้ช่วงสงกรานต์ก็หยุดยาว 5 วันเลย คือหยุดตั้งแต่วันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 จนไปถึงวันอังคารที่ 16 เมษายน 2567 หยุด 5 วันนะครับ 5 วันก็คือวันศุกร์ 12 เมษายน เสาร์ 13 อาทิตย์ 14 เมษายน จันทร์ 15 อังคาร 16 เมษายน หยุดยาว 5 วัน วันที่ 12 กลายเป็นวันหยุด โดยปกติกรมบัญชีกลางจะไม่โอนค่าบริการในวันหยุด ก็คาดว่าจะเลื่อนการโอนค่าบริการ เดือนเมษายนนะครับ ซึ่งเป็นค่าบริการของเดือนมีนาคม 2567 นี่ คาดว่าจะโอนวันที่ 11 เมษายน นะครับ แต่ตอนนี้กรมบัญชีกลางยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ อันนี้เป็นการคาดการเอาไว้ และก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ากรมบัญชีกลางไม่เคยโอนค่าบริการวันหยุดราชการนะครับ อันนี้ก็เล่าให้กับพี่น้องอสมฟังนะครับ ส่วน ค่าบริการของเดือนมกราคม 2567 ที่เราปฏิบัติงานไปแล้ว โอนอีกสักครู่นะครับ ถ้านับอย่างเป็นทางการ นับเวลาอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ แต่วันที่15กุมภาพันธ์น่ะ เลย6 ทุ่มของคืนวันนี้ไปก็เป็นวันที่15แล้วซึ่งเวลาโอนที่ผ่านมาเขาจะโอนช่วงตี 2เศษๆนี่แหละครับ หลังจากโอนเงินเข้าบัญชีธกส.ให้กับพี่น้องอสม.แล้ว อีกไม่นานก็หักฌกส.อสม.ก็หักพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นอสม.ที่เป็นสมาชิกฌกส.อสม.แห่งประเทศไทยนะครับ คู่สมรสที่เป็นสมาชิกฌกส.อสม.ก็หักพร้อมๆกันนี่แหละเจ้าหน้าที่ที่สมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ก็หักพร้อมๆกันนี่แหละ รายละเอียดเราเคยทำคลิปให้ดูก่อนหน้านี้แล้วว่า ให้โอนเงินเข้าภายในไม่เกินวันที่14กุมภาพันธ์2567ในรายที่คิดว่าตัวเองจะไม่พอหักนะครับ ตอนนี้ยังทันนะครับ ยังทัน ขณะนี้3 ทุ่ม 4 ทุ่ม กว่าๆของวันที่14กุมภาพันธ์นี่ยังโอนทันนะครับ โอนให้คนที่มีแอป โอนเงินเนี่ยโอนเข้าบัญชีเราก็ได้ใครที่คิดว่าตัวเองจะไม่พอหักนะครับยังโอนทัน เพื่อรักษาความเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ไว้ นะครับ ซึ่งโดยปกตินี่ หลังจาก หัก15กุมภาพันธ์ไปแล้วนี่ มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ค้างจ่ายมาแล้ว2เดือนค้างจ่ายติดต่อกันมาแล้ว2เดือนและสมาคมมีหนังสือทวงไปแล้ว2ครั้งทวงแต่ละครั้งห่างกัน1เดือนนั่นแหละ ถ้าวันที่15กุมภาพันธ์นี่ใครจัดอยู่ในกลุ่ม ทวงไปแล้ว2ครั้งห่างกัน1เดือนนี่15กุมภาพันธ์ยังหักไม่ได้นี่ ต้นเดือนหน้าต้นเดือนมีนาคมนี่เขาจะเอารายชื่อเข้าที่ประชุม และก็ กรรมการให้พ้นสภาพเขาบอกว่ารอบนี้มีอยู่ 4,000 กว่ารายนะกลุ่มที่เข้าข่ายนี้ ก็คือกลุ่มที่ น่าจะเป็นกลุ่มที่ค้างจ่ายตุลาพฤศจิกานะครับตุลา66กับพฤศจิกายน66ใครค้างจ่ายตุลาคม66กับพฤศจิกายน66ติดต่อกัน2เดือนนี่ ต้องทำเงินในบัญชีให้พอหักพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเป็นอสม.ก็ฝากเข้าไปเลย1,000ไปเลย นะ ฝากเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้เลยนะยังทันก่อน6 ทุ่มนี่ยังทัน ฝากเข้าไปเลย1,000พอประมาณตี 2เงินเข้าไปการเข้ามาอีก1,000หลังจากนั้นเขาหักน่าจะพอนะครับ ถ้าท่านไม่ค้างหลายเดือนกว่านั้นนะครับ ส่วน คู่สมรสอสม.หรือ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นสมาชิกนะครับ ใครค้างจ่ายตุลากับพฤศจิกายนนี่มันประมาณ725 บาท726 บาทนี่แหละ บวกกับงวดนี้ 482.98 ถ้ามีเงินในธนาคารสัก 1,200 หรือ 1,300 เงินคงเหลือในธนาคาร 1,200 1,300 น่าจะพอหัก ใครไม่มียอดเงินถึง 1,200 เอา 1,300 ไปเลย 1,250 ถึง 1,300 นี่ใครไม่มียอดเงินเหลือในบัญชีธนาคารฝากเข้าเดี๋ยวนี้ยังทันนะครับก่อน6 ทุ่มวันนี้นะครับ เพื่อที่จะรักษาความเป็นสมาชิกฌกส.อสม.นะครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่า ทำไมหักแพงจัง41สตางค์ สมาชิกเสียชีวิตก็เยอะหักเข้าไป482บาท98สตางค์นี่ เมื่อไหร่จะหัก30สตางค์สักทีมีท่านผู้ชมทางบ้านถามมา คำตอบครับเมื่อสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ ขณะนี้สมาชิกอยู่ในช่วง 1,330,000 กว่าราย ก็41สตางค์นะครับ ถ้าจะหัก ลดลงจาก41สตางค์เป็น40สตางค์39สตางค์ หรือไปจน30สตางค์ทำนองนี้ต้องมีสมาชิก มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งตอนนี้โอกาสที่จะมีสมาชิกมากกว่านี้ก็น้อยลงเพราะว่าตอนนี้อสม.นี่สมัครเกือบครบทุกรายแล้วนะครับ ก็เหลือเฉพาะคู่สมรสอสม.ที่เขายังไม่เปิดรับสมัครขณะนี้ มีหลายท่านถามมาว่าคู่สมรสอสม.จะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่สมาคมยังไม่เปิดรับนะครับเราก็ติดตามข่าวอยู่ถ้ามีข่าวจะบอกทันทีตอนนี้เขายังไม่เปิดรับ ทีนี้โอกาสที่จะสมาชิกจะเยอะๆจนถึงขนาดหัก30สตางค์นี่ก็คงยากอยู่เพราะว่าสมาชิกต้อง ใกล้ๆ2ล้านรายถึงจะลดลงเหลือประมาณแถวๆนั่นแหละ แถวๆ30สตางค์นะครับ ก็ต้องรอหน่อยเพราะว่าโอกาสที่จะมีสมาชิกมากถึงขนาดใกล้ๆ2ล้านคนนี่มันเป็นไปได้ยากเพราะอสม.เหลือไม่มากนะครับอสม.ส่วนใหญ่นี่สมัครกัน เยอะแล้วอสม.ทั่วประเทศนี่สมัครล้านกว่าคนแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าอสม.จริงๆเนี่ยมีอยู่1,50,000 กว่ารายที่รับค่าบริการอยู่ทุกวันนี้ นะครับ ถ้า แล้วก็มีอสม.ที่ยังไม่ได้รับค่าบริการมีอยู่ 30,000 กว่ารายหรือว่าอสม.บัญชี2นี่แหละรวมแล้วมีอสม. 1,90,000 กว่าราย ทีนี้1,90,000 กว่ารายนี่อสม.สมัครเป็นสมาชิกแล้วล้านกว่าก็เหลือไม่ถึงแสนนะครับ เพราะฉะนั้น เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงแสนรายที่ยังไม่สมัครถ้ามาสมัครครบนี่ก็ยังไม่ใกล้2ล้านอยู่ดี ก็จะลดลง ทีละสตางค์2สตางค์ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีการสมัครตูมเดียวมาเยอะๆเลยใกล้ๆ2ล้านเลยนี่ ก็จะ หัก30สตางค์29สตางค์เป็นไปได้ แต่ว่ามันคงยากเพราะว่าอสม.เหลือน้อยคนที่ยังไม่สมัครเหลือไม่ถึงแสนนะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้สมาชิกเยอะๆต้องเปิดรับคู่สมรสแต่ว่าสมาคมยังไม่เปิดรับคู่สมรสขณะนี้นะครับ ตอนนี้สมาชิกมีอยู่ 1,337,489 คน ซึ่งนี่หัก41สตางค์อยู่นะครับ แต่ว่า กว่าจะ หัก30สตางค์นี่ ต้องเปิดรับคู่สมรสด้วยเพราะว่าคู่สมรสยังอีกเยอะที่ยังไม่สมัคร การเปิดรับสมาชิกเยอะอย่างนั้นดียังไง ดีคือจะจ่ายน้อยลง จ่ายน้อยลงยังไง คือจำนวนสตางค์ต่อเสียชีวิตนี่จะจ่ายน้อยลง แต่ว่าถามว่าจะจ่ายมากไหมแต่ละเดือน มันก็มากเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะว่าถ้าสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเสียชีวิตมันก็จะเสียชีวิตมากขึ้นกว่านี้ ถึงแม้ว่าจะจ่าย30สตางค์แต่จำนวนสมาชิกที่เสียชีวิตมันมากมันก็อยู่แถวๆ400 500เหมือนเดิมนี่แหละ นะครับเพียงแต่ว่าจะจ่าย สตางค์ต่อ1รายเสียชีวิตน้อยลง แต่ว่าถ้ามีสมาชิกมากก็จะเสียชีวิตมาก นะครับยกตัวอย่างปัจจุบันเนี่ย1,300,000 กว่ารายมีสมาชิก ก็เสียชีวิตเดือนละ 800-900 คนเดือนนี้เสียชีวิตเยอะหน่อย 1,178 รายนะครับ ก็แจ้งให้กับพี่น้องอสม.ทุกคนทุกท่านทราบ นะครับ นี่คือคนค้างจ่าย มีค้างจ่าย2เดือนติดต่อกันนี่ ตุลา66กับพฤศจิกายน66นี่ 4,065 คนนี่ถ้าพรุ่งนี้15 กุมภาพันธ์หักไม่ได้นี่ 4,065 คนนี่จะมี คนที่มีรายชื่อเอาเข้าที่ประชุมให้พ้นสภาพในต้นเดือนมีนาเพราะฉะนั้นใครรู้ว่า ตัวเองค้างพฤศจิกายน66กับ ตุลา66กับพฤศจิกายน66 2เดือนติดต่อกัน เอาเงินเข้าเดือนนี้ยังทันครับเอาเงินเข้าก่อน6 ทุ่มนะครับท่าน ส่วนจอจะ พ้นสภาพในเดือนต่อๆไปก็ค้างพฤศจิกายน66กับธันวาคม66 2เดือน 732.67 ส่วนกลุ่มนี้เพิ่งค้าง2เดือนติดต่อกันธันวา66กับมกรา67นี่อันนี้เพิ่งค้าง2เดือนติดต่อกันเป็นครั้งแรก ก็ นอกจากจะหัก 482.98 แล้วยังหัก 722.01 ด้วยเคยทำคลิปให้ดูไปแล้วครับก่อนหน้านี้บอกว่าให้เอาเงินเข้าภายในไม่เกิน14 กุมภาพันธ์ ส่วนใครที่ค้างเดือนเดียวก็อยู่ในหน้าจอนะครับก็จะหัก 482.98 ด้วยแล้วก็หักเดือนที่ค้างนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการพูดคุยกันกับพี่น้องอสมนะครับในวันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ำคืนวันนี้ครับเป็นการพูดคุยกันก่อนรับเงินค่าบริการและก่อนหักฌกสอสมครับหวังว่าพี่น้องอสม คงจะ ได้อะไรบ้างจากการฟังคลิปของเรานะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับ โชคดีทุกคนทุกท่านแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ